สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ วันนี้บุญรอดพาเจ้า M6240 ครับ มาทำการปรับพื้นที่ อยู่บนเขานี่แหละ ดูดิสภาพ ตรงนี้ผมเคยมาทำทางนะครับ เคยมา ขุดบ่อน้อยๆตรงแทงน้ำประปา คงจำได้นะครับ นี่ พื้นที่ตรงนี้ ผมเคยมาทำทางครับทำทางลงเขา แต่วันนี้ มาปรับสภาพพื้นที่ครับ โอ้โห เดี๋ยวดูสภาพก่อน กว้างใหญ่ขนาดไหนดูเอา นี่เขาเพิ่งตัดต้นยางเสร็จนะ เสี่ยน้อยเรา มาขอเช่าครับ มาทำงานกับบุญรอดก็เลยเห็น สภาพแล้วก็เลยว่า โอ้ยมาเช่าดีกว่า นู่น เสี่ยน้อยก็เลยมาเช่าพื้นที่ฮะตัดต้นยางเสร็จแล้วกำลังจะปรับพื้นที่ทำการปลูกมัน วันนี้เอารถไถมา2คันเลยครับฟอร์ด 6610 ขับโดยเสี่ยน้อยอยู่ตรงนู้นครับ ด้านนี้ก็เป็นเจ้า M6240 ครับ หัวหน้าแม็กเรา เอานี้เอารถไถมาเลย2คันครับ มาปรับพื้นที่ จะมีพนักงานคอยเผานะ มันจะเผาติดง่ายหรือเปล่าล่ะ ฝนตกทุกวันครับอยู่นี่ ดูนี่ ค่อยๆทยอยเผาไปครับ ตรงไหนเผาได้ก็เผา ก็ค่อยทยอยเผาไป คนเก็บก็เก็บไป รถไถก็มีหน้าที่คอยตะล่อมตะล่อมพวกเศษไม้พวกอะไรนี่แหละครับ เผา เดี๋ยวเรามาดูการทำงาน ของเจ้า M6240 ดีกว่า ขับโดยหัวหน้าเมฆเรา มันจะเสร็จไหมล่ะวันนี้ ตก30ไร่นะ โอ้โห เสี่ยน้อยเราลงทุน นี่ถ้าได้ผลผลิตออกมาเนี่ยโอ้โห เป็นแสนแน่กำไร ต้นยางกว่าจะตัดเสร็จได้ก็โอ้โห รถบรรทุกไม้คว่ำก็มีนะฮะ ไปคว่ำตรงที่เลิงเขาก็มี แต่วันนั้นผมมาไม่ทัน มีได้ยินแต่เสี่ยน้อย ลงเฟซให้ดูครับ ก็เลย รู้ข่าว ดู นี่ ไอ้เล็กๆน้อยๆนี่ก็ต้องหาคนเก็บเอานะ พวกไม้เนี่ย โยนเข้ากองไฟเอา เวลาเผา โอ้โอ้โอ้ระวังไม้ระวังไม้ เดี๋ยวเราค่อยไปดูฟอร์ดนะครับ ดู หัวหน้าแม็กก่อน ดันดีๆนะ ดันแรงๆนี่ไปชนตอโอ้โหกระเด้งเลย เมื่อกี้ก็เห็นทีงแล้วรอบหนึ่งนะฮะ เพราะว่ามีตอยางอะต้องคอยดูด้วย นี่เรามีกระชังหน้าอยู่แล้วไม่ต้องกลัวว่าไม้จะดีดใส่ไฟ มาช่วยเสี่ยน้อยครับวันนี้ เสี่ยน้อยบอกว่าโอ้ถ้าคันเดียวผมไม่เสร็จง่ายหรอก เพราะว่าระยะเวลาในการเช่าปลูกมันนี่เขามีเวลานะ ถ้ามัวแต่ชักช้านี่มันโตไม่ทันอีกได้กู้อีกต้องรีบครับ นี่เมื่อกี้เกือบสะดุดตอนะ เสี่ยน้อยก็เอารถหกล้อมาด้วยดูจอดไว้นู่นแหละครับ ใส่คอกมาอย่างดีมาช่วยเขาขนไม้ยางแต่ตอนนี้ไม้ยางขนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เลยมาปรับพื้นที่กันวันนี้โอ้โหหัวหน้าแม็ก ไม่ใช่เหลือน้อยๆนะ นี่ แบ่งคนละโซนเลยครับ ตอนแรกก็แบ่งกันก่อนใครเสร็จก่อนก็มาช่วยลุมกันครับ อ่ะมาดูด้านนี้บ้างครับ นี่ ดันกองรวมไว้ครับเผาไว้เผาง่ายจะได้ง่ายฮะ นี่นะครับตรงนี้นะครับที่ผมเคยพาเจ้าก้านยาวมาขุด บ่อน้อยๆกระเรียงหินแล้วก็ทำที่วางแทงน้ำครับ โครงการเจ้าก้านยาวอาจจะมาทำที่นี่ต่ออีกนะ แต่ช่วงนี้ฝนมันตกบ่อยเจ้าของก็เลยบอกว่ารอให้ฝนเซาลงสักหน่อยหนึ่ง หรือตกน้อยลงสักหน่อยหนึ่งแล้วค่อยขึ้นมาครับ จะมาขยายบ่อลูกนี้แหละครับให้กว้างขึ้น แล้วก็เอาดินไปทำถนนต่อฮะเพราะว่า ถนนที่ผมทำอ่ะน้ำมันเซาะ ก็เลยเจ้าของบอกว่าเดี๋ยวรอให้ฝนหยุดตกสักหน่อยหนึ่งให้ขึ้นมาใหม่ฮะ ตอนนี้เราก็มาดู หัวหน้าแม่ก่อน ดันเศษไม้ตะล่อมตะล่อมเอา ระวังตอระวังหินนะ หินเยอะจริงๆครับดูดิ เอาหินมาเรียงไว้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู เสี่ยน้อยกันดีกว่าครับเสี่ยน้อยอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวเราไปหาเสี่ยน้อยก่อน ได้ดูเจ้า M6240 แล้วเดี๋ยวไปดูเสี่ยน้อยกันต่อฮะ อ่ะดูสภาพดิ โอ้โห รอยนี่รอยรถคีบนะครับนี่ ที่มาคีบไม้อ่ะเรามาถึงเสี่ยน้อยแล้ว ลุยเลย ไม่คนอะไรขยันจริงๆว่างไม่ได้หาแต่งานใส่ตัวให้ตัวเองทำงาน อ่ะงานนี้ถ้าทำประสบความสำเร็จ กำไรเยอะเหมือนกันนะ ไม่ใช่น้อยๆนะตรงนี้ โอ้ยถอยหลังตามต้นยางแล้ว นี่ฟอร์ดเพลาเดียวนะ อันนี้ไปเปลี่ยนท่อมาไง ธรรมดาท่อดังกว่านี้นะ โอ้โหดูดิดูดันเลย <laughs> ดีที่มันเป็นต้นตายนะถ้าเป็นต้นสดๆนี่ คงจะไม่ออกง่ายขนาดนี้หรอก โอ้เสี่ยน้อยนี่เลือกตรงที่ลำบากเลยที่ยาก ให้หัวหน้าแม็กทำที่ง่ายๆแห้งๆครับโอ้ตรงนี้เละแถวๆนี้บริเวณนี้เละฮะ สภาพพื้นเละไปหมด นี่ดูโอ้โห คิดดูเอา ประมาณ30 ไร่ฮะเสี่ยน้อยมาเช่าเขา <laughs> วันนี้ใส่หมวกโคกโหเลยนะ ไม่รู้ว่าคนเดียวหรือเปล่าหรือหุ้นกับพี่กับน้องอันนี้ผมยังไม่ทราบนะแต่ผมรู้ว่าเสี่ยน้อยมาเช่าเขา เป็นผู้เช่าแต่ไม่รู้ว่าจะหุ้นกับใครบ้างหรือเปล่าดู ลุยอย่างเดียวลุยอย่างเดียว เสี่ยน้อยเราเมื่อก่อนนี่แกก่อนจะมีรถ6 ล้อแกก็ขับรถไถนะคันนี้แหละ ขับตั้งแต่เป็นเด็กน้อยฮะ จนเบื่อว่าเบื่อแล้วก็เลยไปออก6 ล้อมาอยู่กับบุญรอดครับเสี่ยน้อยนี่ประวัติแกครับบอกประวัติให้ฟัง เผาเดียวมันก็จะยากๆหน่อยนะ เสียดายไปเปลี่ยนท่อมาใหม่ ถ้าอีกท่อหนึ่งไม่ต้องพูดหรอกคุยกันไม่รู้เรื่องแน่ มันดังไง อ๋อนี่ตะล่อมไปนู่น ปรับสภาพพื้นที่เสร็จแล้วเผาเสร็จแล้วก็ต้องมาไถต่อนะ ไถเสร็จก็ต้องมายกล่องอีกโอ้โหงานนี้ จะออกพรรษาอยู่แล้ว นี่ เขาให้เดือนถึงเดือนมิถุนาปีหน้านะ จะต้อง ขุดมันออก นู่นเหลืออีกกี่เดือนล่ะเหลืออีก8 เดือน9 เดือนฮะ สัญญาจะหมด8 เดือน9 เดือนนี่ยังไม่ทันปลูกเลย นี่ เสี่ยน้อยก็เลยต้องรีบครับเพราะว่า สัญญามันใกล้จะหมดแล้วหมดปีหน้าเดือนมิถุนานี่ต้องเก็บนะ ต้องกู้มันออกนะเดือนมิถุนาปีหน้า นี่อยู่แล้วอีก9 เดือนครับต้องเร่งเวลาไม่งั้นหมดสัญญา เจ้าของให้ปลูกแค่ปีเดียวฮะ เพราะว่าเขาจะปลูกต้นยางต่อ ดูเอาหางลาก นี่ เอาหางลากดึงมาเลยครับพวกเศษไม้นี่ เกี่ยวออกมาเกี่ยวออกมา ไม่ใช้ผานดันนะจะใช้หางเกาะมาเลยฮะโอ้โหดูดิ ขึ้นอยู่กว่าเทคนิคใครฮะ นี่แหละ แถบฝั่งนี้โอ้โหยากกว่าของหัวหน้าแม็กอยู่ฮะ หัวหน้าแม็กนี่แค่ตะล่อมตะล่อมพวกเศษไม้ แต่ของเสี่ยน้อยต้องเอาพวกต้นไม้ลงด้วยนะกิ่งไม้เอาออกด้วย เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็คงมาช่วยกันแล้วฮะ นี่โล่งแล้วเริ่มโล่งแล้ว นี่ นี่พอทะลุไปได้ปุ๊บ ดันแล้วครับ หลังจากตัดแล้ว ตัดรากไม้ออกแล้วนี่ก็เอาดันเลยฮะ ระวังไม้ทิ่มนะทิ่มหม้อน้ำทิ่มอะไรนะ <laughs> ทำไปครับทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆครับวันนี้ วันนี้บุญรอดก็พามาดูนะมาดูรถไถ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างดูแต่แมคโครเบื่อแล้วมาดูรถไถบ้างครับของหัวหน้าน้อยกับของบุญรอดมาทำงานร่วมกันครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ